ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบ All New MG5 นะครับว่าระหว่างรุ่น D กับรุ่น X ในราคาที่แตกต่างกันอยู่ประมาณ 90,000 บาท มีอะไรที่แตกต่างกันไปบ้าง ไปดูกันเลยครับ
สำหรับ All New MG5 ถูกเปิดราคามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รุ่นเริ่มต้น 559,000 บาท และรุ่น D 599,000 บาท รุ่น X นะครับ รุ่นท็อปสุด 689,000 บาท เรามาดูจุดที่แตกต่างกันเป็นจุดแรกเลยนะครับสำหรับตัว D จะได้ล้อขนาด 16 นิ้ว ซีรีส์ยาง 205/55 R16 เป็นล้อแม็กสีดำล้วนนะครับสำหรับตัว X จะได้ล้อขนาด 17 นิ้วมาพร้อมกับซีรีส์ยาง 215/50 R17 เป็นแม็กแบบ two-tone นะครับสำหรับจุดต่อไปนะครับก็เป็นกันชนหน้า ถ้าหากว่าเป็นตัว D จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ หรือถ้าเป็นตัว X จะเป็นแบบ two-tone ตัดด้วยสีเทาครับ รุ่น D จะเป็นเบาะปรับแบบแมนนวลสำหรับรุ่น X จะเป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้า มาตรวัดเรือนไมล์ตัว D จะยังเป็นแบบอนาล็อก ตัว X จะเป็นแบบดิจิตอลขนาด 7 นิ้วสำหรับภายในนะครับ ตัว D จะเป็นเบาะหนังสีดำ มีสีแดงคาด หลังคาจะเป็นสีอ่อน ไม่มีซันรูฟตัว X นะครับสำหรับสีอื่นๆ ยกเว้นสีเหลือง ภายในจะเป็นสี two-tone หลังคาจะเป็นสีดำและมีซันรูฟมาให้ แต่สำหรับสีเหลืองนะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำคาดสีแดงครับ ในจุดต่อไปสำหรับตัว D จะเป็นแค่กล้องมองหลัง แต่ตัว X จะเป็นกล้องมองรอบคันมาให้สำหรับตัว D นะครับจะมีถุงลมนิรภัย 4 ใบ มีคู่หน้าด้านข้าง แต่จะไม่มีม่านถุงลมนะครับ ตัว X จะมีม่านถุงลมมาให้รวมเป็นถุงลมนิรภัยทั้งหมด 6 ใบ และก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาก็คือ Cruise Control ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน และก็ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา Blind Spot นะครับ ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลัง ระบบช่วยเตือนการชนจากด้านหลัง ระบบ iSmart และก็กุญแจดิจิตอลครับสำหรับตัว D จะมีกระจกมาให้ที่แผงบังแดดนะครับ แต่ว่ายังไม่มีไฟส่องสว่าง แต่ตัว X มีกระจกมาให้เหมือนกัน แต่มีไฟส่องสว่างอัตโนมัติเมื่อเราเปิดกระจกนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ รถรุ่น D จะไม่มีรถสีแดงกับรถสีเหลืองนะครับ จะมีเฉพาะในตัว X เท่านั้น หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะช่วยทำให้ลูกค้าตัดสินใจในการเลือกรถยนต์ MG กันง่ายขึ้นนะครับ ว่ารุ่นไหนที่เหมาะกับตัวเอง รุ่นไหนที่คุ้มค่ามากกว่ากันสำหรับลูกค้าที่ต้องการแวะมาเยี่ยมชมรถยนต์ MG ทุกรุ่นนะครับ มีรถให้ดูทุกรุ่น แวะมาเยี่ยมชมได้ที่ AS MG สุรินทร์หรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0917926345 ครับ